หมอปลาแฉกระบวนการศูนย์ยาบำบัดนรกมีทั้งราชการและตำรวจเอี่ยว
ตอนนี้หมอปลารอผู้ว่านะ และไอ้ที่กระซิบข้างหลังเนี่ยหนูล็อกตัวไปเลย คือคนของเขา
หมอปลาพาเหยื่อศูนย์บำบัดยาเสพติดแจ้งกองปราบเอาผิดผู้เกี่ยวข้องเผยสภาพเหมือนนรกบนดินเชื่อมีเจ้าหน้าที่รัฐได้รับผลประโยชน์จากกรณีเรียกร้องให้ตรวจสอบศูนย์สงเคราะห์บำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดวัดท่าพุราชบำรุงตำบลด่านมะขามเตี้ยอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีหลังพบมีขั้นตอนการบำบัดไม่ถูกต้องตามสุขลักษณะมีการทำร้ายร่างกายทรมานและให้อดอาหารเพื่อเรียกรับเงินเข้าบำบัดและเก็บค่าใช้จ่ายรายเดือนจนกระทั่งมีหน่วยงานต่างๆเข้าให้การช่วยเหลือผู้ที่ได้รับการบำบัดกว่า
หมอปลารอผู้ว่าอยู่
สองร้อยสิบหก คนออกมาตามที่ได้เป็นข่าวไปแล้วความคืบหน้าวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่กองบังคับการปราบปรามนายไพศาลเรืองฤทธิ์พร้อมนายจิรพันธ์เพชรเขาหรือหมอปลาได้พบผู้เสียหายซึ่งเป็นอดีตผู้บำบัดจากวัดดังกล่าวประมาณ สิบ คนเดินทางเข้าพบพลตำรวจ